Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษเนาะวันนี้ค่ะ เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะชื่อว่า Unit 1 Lesson 3 Look at the zebra นะคะ รู้จักคำว่า zebra ไหมเด็กๆ ลองเดาซิมันคืออะไร มันคือม้าลายเนาะ น่าจะเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็คือ animal เนาะ บทนี้เราจะได้เรียนเรื่องสัตว์กันเนาะ สัตว์ในที่นี้ก็จะมีพวกสัตว์บก สัตว์น้ำสัตว์ปีก แต่ในนี้จะเน้นพวกสัตว์บกมากกว่าเนาะ ที่เราจะเจอในสวนสัตว์หรือที่เราเลี้ยงกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่บทเรียนกันเลยค่ะอ่ะ ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวครูสอนก่อนนะคะว่าเด็กๆเคยเจอคำว่า this กับ that ไหม this กับ that บางคนอาจจะเคยเจอ บางคนอาจจะรู้จักแหละอ่ะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมให้ this นะคะ this แปลว่า นี่นี้ที่อยู่ใกล้ นี่นี้ที่อยู่ใกล้ก็คือ อยู่ใกล้ตัวเรา เราถืออยู่หรืออยู่ข้างๆตัวเรานั่นเองนะคะ จะใช้คำว่า this เนาะ ส่วน that that มันแปลว่า นั่นนั้นที่อยู่ไกล ก็คืออยู่ไกลมือเราแล้วเอื้อมไม่ถึงอะค่ะ นั่นแหละจะใช้คำว่า that เนาะต่อไปค่ะ ในหนังสือเนาะเขาจะใช้ look at this or that นะคะ ตามด้วยสัตว์เนาะ look at this or that เนี่ยจะใช้เพื่อบอกตำแหน่งของสิ่งของหรือตำแหน่งของสัตว์นะคะอ่ะดูนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ look at this or that ตามด้วยสัตว์ นั่นแปลว่ามองดู ชื่อสัตว์ตัวนี้ตัวนั้นนั่นเองอย่างเช่น look at this cat นะคะแปลว่าดูแมวตัวนั้นสินะคะ ดูแมวตัวนี้สินะคะ Look at this cat แปลว่าดูแมวตัวนั้นสิ ถ้าครูใช้ look at that dog ดูหมาตัวนั้นสินะคะ หรือบางทีเราอาจจะพูดขยายความข้างหลังว่า เออ ตัวนั้นมีลักษณะอย่างไร อย่างเช่น look at this cat it is cute นะคะ หรือ look at this cat is cute นะคะ ก็แปลว่า ดูแมวตัวนั้น ดูแมวตัวนี้สิ มันน่ารักจังเลยนะคะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว it is นะคะ it is หรือ is เนี่ย เป็นคำเดียวกันเนาะ it is จะเป็นตัวรูปเต็ม is จะเป็นรูปย่อเสียงจะสั้นลงนะคะ แปลว่ามันคือมันเป็น จะใช้บอกลักษณะของสัตว์ตัวนั้นๆเนาะอ่ะ look at look at แปลว่า มองดูหรือดูนะคะ ต่อไปค่ะ this this แปลว่า นี่นี้ที่อยู่ใกล้นะคะ อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะหนูจำว่าอยู่ใกล้ตัวเราเนาะ ต่อไปค่ะ that that แปลว่า นั่นนั้นที่อยู่ไกล อยู่ไกลตัวเรา นี่นี้ นั่นนั้นนะลูก this that นะคะ ต่อไป it is หรือ is เจอไปแล้วมันแปลว่ามันคือมันเป็น ใช้บอกลักษณะของสัตว์ตัวนั้นๆเองนะคะอ่ะวันนี้ใครเด็กคะ หนูเอาหนังสือ English Student Book ขึ้นมานะคะ หนังสือคือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ เล่มนี้ เล่มเขียวอีนะคะ เขียวอีเนาะ เปิดไปที่หน้า 24 ค่ะเด็กๆ อ่ะ อันนี้เป็น word chess นะคะ word chess ก็เป็นคำศัพท์เนาะ Part A listen and number นะคะ listen and number listen คือฟัง and และ number คือให้ใส่ตัวเลข เรามีสัตว์ทั้งหมด 6 ตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักทีละตัวเนาะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ zebra zebra Z E B R A zebra แปลว่าม้าลายนะลูก ม้าที่มีลายๆเนี่ยขาวดำตัดกันนะคะต่อไปค่ะจิ๊กจิ๊กจิ๊กกินกินกล้วยคืออะไร ลิงใช่ไหม แล้วลิงภาษาอังกฤษลูก monkey monkey M O N K E Y monkey แปลว่า ลิงนะคะต่อไปเลย อันนี้เป็นราชา เป็นเจ้าป่าเนาะ ก็คือสิงโตใช่ไหม สิงโตภาษาอังกฤษคือ lion lion นะคะ L I O N lion แปลว่าสิงโตนะลูก ต่อไปค่ะ ที่กระโดดได้ร้องเสียงอบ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 ก็คือกบใช่ไหม กบภาษาอังกฤษคือ frog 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 F R O G frog แปลว่ากบนะคะ มันจะมีสัตว์หนึ่งตัวที่เสียงคล้ายๆกบเนาะ ในภาษาอังกฤษจะเป็น fox fox อันนี้จะเป็นสุนัขจิ้งจอก อันนี้เป็นเสียงจะยาวกว่าเนาะ กบจะเสียงยาวกว่าจะเป็น frog frog เนาะ ต่อไปค่ะ น่ารักน่ารักขนปุกปุยนะคะ คือกระต่ายเนาะ กระต่ายภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย rabbit rabbit R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่ายนะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้ายปล่อยย้ายได้ ฟิวนะคะ ก็คือ spider spider S P I D E R spider แปลว่าแมงมุมนะคะ ทีนี้ค่ะ เรารู้จักและสัตว์ทั้ง 6 ตัวนี้ ทีนี้ค่ะจะให้เราฟังเนาะว่าเขาเนี่ย ให้แต่ละตัวเป็นเลขอะไรให้เด็กๆฟังดีๆนะคะ
Lesson 3. Look at that zebra. Track 11. Word Chest. Page 24. A. Listen and number. Number 1.
Rabbit. Look at that rabbit.
Number 2.
Spider. Look at that spider.
Number 3.
Monkey. Look at that monkey.
Number 4.
Frog. Look at that frog.
Number 5.
Zebra. Look at that zebra.
Number 6.
Lion. Look at that lion.
เด็กๆตามทันไหมคะ เดี๋ยวครูให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ
Lesson 3. Look at that zebra. Track 11. Word Chest. Page 24. A. Listen and number. Number 1.
Rabbit. Look at that rabbit.
Number 2.
Spider. Look at that spider.
Number 3.
Monkey. Look at that monkey.
Number 4.
Frog. Look at that frog.
Number 5.
Zebra. Look at that zebra.
Number 6.
Lion. Look at that lion.
เด็กๆคะ เดี๋ยวมาช่วยครูเฉลยเนาะ number one ใส่ตรงสัตว์ชนิดใดคะ เด็กๆจำได้ไหม R R rabbit นะคะ rabbit เนาะ
Lesson 3.
Rabbit นะคะ อ่ะ มา rabbit นะคะ rabbit number two อะไรเอ่ยจำได้ไหม number two Spider นะคะ spider นะคะ Number three คำว่าอะไรคะคำว่า monkey นะคะ monkey ใครถูก3ข้อยกมือ เย้เก่งมากเลย good job นะคะ ต่อไปค่ะ number four number four อะไรเอ่ย frog นะคะ frog นะคะ คือกบนะ ต่อไปค่ะ number five number five zebra นะคะ Look at the zebra นะคะ And last one number six นะคะ ตัวสุดท้ายคือ lion นะคะ lion ใครหกข้อ ใครถูกทั้ง6ข้อบ้างยกมือ เย่สุดยอดเลยเด็กๆนะคะ แปลว่าหนูฟังภาษาอังกฤษได้ดีเยี่ยมแล้วเนาะอ่ะ ต่อไปค่ะมาดู part B หน้า 24 เหมือนเดิมเนาะ language chest นะคะ part B บอกว่า read and say read and say ก็คือให้อ่านและพูดนะคะ ให้พูดตามเนาะ อ่ะ ดูรูปที่1ค่ะ รูปที่1เดี๋ยวผู้หญิงผู้ชายทำปากดูตกใจมากเนาะ ก็คืออันนี้คือตัวอะไรคะ แมงมุม บางคนอาจจะกลัวแมงมุมกัดเนาะ หนูเคยดูเรื่อง Spider-Man ไหม อันนั้นกัดแล้วกลายเป็น Spider-Man มีใย อันนี้ไม่ใช่นะชีวิตจริงกัดแล้วจะเป็นแผลนะลูกนะ อ่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า เด็กๆอ่านพร้อมครูนะคะ Look at this spider. Look at this spider. แปลว่า มองดูแมงมุมตัวนี้สินะคะ มันอยู่ใกล้ใช้ this เห็นไหมลูก อยู่ใกล้ตัวเขาใช้ this นะ เด็กผู้ชายบอกว่า it's big it's big มันตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ไหมลูก ใหญ่มากเลยเนี่ย ดูสิ ขายาวมากเลยเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่2 เด็กผู้ชายกำลังใช้กล้องส่องนะคะ อันนี้คือตัวม้าลายนะคะ ม้าลายภาษาอังกฤษคือ zebra นะคะอ่ะ เด็กผู้ชายในวงกลมบอกว่า look at the zebra. Look at the zebra แปลว่า มองดูม้าลายตัวนั้นสินะคะ เด็กผู้ชายที่ส่องกล้องบอกว่า it's cute. It's cute แปลว่ามันน่ารักจังนะคะ หนูเคยเห็นม้าลายตัวน้อยๆไหมเป็น baby zebra นั่นคือจะตัวน่ารักมากเลยเหมือนม้า เหมือนลาตัวเล็กๆนะคะอ่ะ ทีนี้ค่ะเด็กๆ หนูเอา workbook ขึ้นมานะคะ workbook อันนี้นะ เล่มเขียวอีนะคะ เขียวอี อันนี้ครูบอกผิดไป เล่มนี้เรียกว่าเขียวเหลือง เล่มนี้เรียกว่าเขียวอี อันนี้เป็น workbook นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเนาะ หนูเปิดไปที่หน้า 14 ค่ะ เจอแล้วใช่ไหมเด็กๆ หน้า 14 part A นะคะ part A บอกว่า match trans and write match trans and write match แปลว่าจับคู่นะคะ เห็นไหม เขามีให้จับคู่คำแล้วก็รูปภาพเนาะ trans ก็คือให้เติม ให้เขียนตามรอยตรงนี้ค่ะ และเขียนเนี่ยมันมีช่องว่างที่คำศัพท์หายไป ก่อนอย่างอื่นนะคะ ก่อนเริ่มแรกคือให้เราเขียนตามรอยเสร็จแล้วก็เขียนคำที่ซ้ำกันลงไปเลย ก็คือคำแรกก็คือ frog frog นะคะ อันนี้ก็ใส่ไป คำที่สองก็ zebra ก็ใส่ zebra เข้าไปนะคะ คำที่สาม spider ก็ใส่ spider เข้าไปค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เราเหลือจับคู่เนาะ จับคู่รูปภาพกับคำศัพท์กันค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งค่ะ ดูที่รูปก่อน ข้อหนึ่งคือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปม้าลายใช่ไหม ม้าลายนะคะ ม้าลายภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ ใช้ frog ได้ไหม ใช้ frog ได้ไหม หรือ zebra หรือ spider คะหนึ่งสองสามอะไรดีเอ่ย อันที่สองค่ะเด็กโยงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูรูปที่สองค่ะ รูปที่สองเป็นแมงมุมเนาะ ทีนี้เหลือคำว่า frog กับ spider คำไหนดีคะเด็กๆหนึ่งหรือสามดี คำที่สามค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายเหลือแล้ว เหลือ frog คำเดียวก็คือว่าขีดลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ part B part B เขาบอกว่า write นะคะ ให้เขียนคำในเนี้ยกรอบสีเทาเข้มเนี้ยลงไปในช่องว่างของทั้ง 4 ข้อเนาะ ก่อนอื่นค่ะเด็กๆมารู้จักคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อน มันมีคำศัพท์คำใหม่ขึ้นมาครูก็จะให้เขียนคำแปลให้ครูด้วยเนาะ อ่ะคำแรกอ่ะพร้อมกันค่ะ elephant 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 แปลว่าช้างนะคะเด็กๆเขียนลงไปเลย ต่อไปค่ะคำนี้คำที่สองค่ะ fast fast แปลว่าเร็วนะคะ คำที่สามค่ะ lion lion แปลว่าสิงโตนะคะ คำที่สี่ค่ะ cute cute แปลว่าน่ารักนะคะ อ่ะ มันมีตรงนี้ค่ะ ข้อ 3 ข้อ 2 เป็นคำใหม่ ข้อ 3 ข้อ 4 ด้วย อ่ะ ข้อ 2 คำนี้นะคะที่ครูชี้ก็คืออ่านว่า horse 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 แปลว่าม้านะคะ ม้า คำนี้ค่ะ big big แปลว่าใหญ่นะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ old old แปลว่าแก่นะคะ อ่ะ เราต้องมาเติมคำและ เด็กๆคิดว่าจะเติมคำไหนดี อ่ะ ข้อ 1 เป็นรูปกระต่ายเนาะ เขาบอกว่า that rabbit is จุดๆ that rabbit is จุดๆอ่ะ ทีนี้ค่ะ เขาใส่สัตว์ไปแล้ว เราเหลือใส่ลักษณะของสัตว์ตัวนั้น อ่ะ เด็กๆ ลองบอกครูซิว่ากระต่ายมีลักษณะยังไง มันมีคำว่าเร็วกับน่ารัก กระต่ายเร็วไหมลูก กระต่ายน่ารักไหม เติมคำว่าอะไรดีคะ กระต่ายน่ารักก็เติม cute cute นะคะใช้คำไหนแล้วขีดฆ่าคำนั้นด้วยนะคะเด็กๆอ่านพร้อมกันนะ That rabbit is cute. That rabbit is cute. แปลว่ากระต่ายตัวนั้นน่ารักนะคะต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ม้ากำลังวิ่งหอบๆเลยนะใช่ไหมคะเขาบอกว่า that horse is that horse is ข้อ 1 กับข้อ 2 คล้ายกันก็คือเขาใส่สัตว์ให้และเราเหลือใส่ลักษณะของสัตว์เนาะทีนี้ค่ะเหลือคำเดียวก็คือคำว่า fast fast ก็คือเร็วนะคะ ใส่คำว่า fast ลงไปนะคะเขาบอกว่า that horse is fast. That horse is fast แปลว่า ม้าตัวนั้นเร็วนะคะ ม้าตัวนั้นเร็วกระฉับกระเฉงนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เป็นรูปช้างนะคะ เขาใส่คำว่า that จุด is big. That จุด is big ทีนี้ค่ะ that มันต้องตามด้วยสัตว์เนาะเขาใส่ลักษณะแล้วคือตัวใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ช้างภาษาอังกฤษคืออะไรคะ มี elephant กับ lion ก็ใส่ elephant นะคะ ใส่ elephant ให้ครูนะคะ เด็กๆลองเติมเองเนาะ อันนี้ครูแค่พูดบอกเราเนาะต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ก็คือสิงโตดูแบบแก่มากเลยใช่ไหมเด็กๆ ดูแก่เนาะเขามีคำว่า that จุด is old. That จุด is old ก็คือ ตัวนั้นแก่ ตัวนั้นคืออะไรคะสัตว์ตัวเนี้ย ก็คือสิงโตนะคะ เด็กก็เติมไปเลยนะคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ เราเรียนบทใหม่แล้วเนาะ เด็กพอจะรู้จักคำศัพท์ของสัตว์ของบทนี้แล้วบ้างเนาะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนเนาะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหาที่ครูแอมได้เลยนะคะ ส่งงานก็ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของครูเนาะ ของครูไม่มีไลน์กลุ่มนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็สวมแมสก่อนออกจากบ้านด้วยเนาะ ล้างมือบ่อยๆ กินรอช้อนกลางล้างมือนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.